สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ชาวเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม ชาวสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน และชาวธนูค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม EP นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนู และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุไฟเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ 3ไม้เท้าค่ะ 4ถ้วยนะคะ ไพ่10ถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้า ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณ มีชาวธาตุน้ำด้วยนะคะ กรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกบางคนเนี่ยอาจจะมีการรอคอยนะคะ ใครสักคนหนึ่งนะคะ ให้หวนคืนกลับมาแบบนี้ก็ได้นะคะ 2นะคะ บางคน มีความรู้สึก แบบแอบชอบ นะคะ แอบชอบใครสักคนหนึ่งที่ จับต้องไม่ได้นะคะ เขาอาจจะมีคนรักแล้ว มีแฟนแล้ว หรือว่ามีความต่างกันในเรื่องราวของ ฐานะทางการงาน ฐานะทางสังคม ซึ่งตัวคุณเองอะค่ะ ไม่ได้คาดหวังการครอบครอง แค่แอบชอบก็พอแล้ว อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนอยู่ในสถานการณ์ที่คนที่คุณชอบเขา เขาไม่ชอบคุณ และคนที่คุณไม่ชอบเขา เขาก็ดันมาชอบคุณแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อีกสถานการณ์หนึ่งนะคะ ก็คือเป็นสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นะคะ อยู่ไกลกัน อยู่ต่างถิ่นต่างแดน ต่างประเทศ ต่างอำเภอ ต่างจังหวัด ซึ่งมันยากนะคะที่จะได้โคจรมาเจอกัน นะคะ ที่จะได้เจอกันที่จะได้พบปะพูดคุยแบบจับต้องได้ตัวเป็นๆน่ะนึกออกปะคุยออนไลน์อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์เข้ามาคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในเดือนกรกฎาคม 2568 เป็นอย่างไรนะคะ Emperor ค่ะ Queen ถือดาบนะคะ ไพ่สองถ้วยนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือเหรียญ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคม ไม่มองว่า ความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ แอบชอบมานาน หรือคนที่ ชอบคนที่เขาไม่ได้ชอบเราหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่มองว่าน่าจะมีสถานการณ์ที่จะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่า อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแลกเปลี่ยนความรู้สึกหรอก แต่จะมีสถานการณ์ที่ได้คุยกันบ้าง มีปฏิกิริยาตอบกลับมาบ้างอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้ธาตุไฟเองเนี่ยดูแลจะชุ่มชื่นหัวใจได้อยู่บ้างนะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่ มีระยะทางระยะห่างเข้ามาเป็นอุปสรรคเนาะ ไม่มองว่ามีโอกาสมากๆนะคะ ที่จะตัดสินใจที่จะพูดคุยถึงอนาคตอันใกล้ที่จะมีแพลนที่จะได้เจอกัน ที่จะได้ประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันมั่นคงแล้วก็ดีขึ้น ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกนะคะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกับคนที่คุณคิดถึง ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครนะคะ อยู่ในสถานะไหน ขอให้มีคนที่คิดถึง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุไฟก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงมาดูกันค่ะ ไพ่ The Fool นะคะ ไพ่ Chariot ค่ะ Justice ค่ะ 5 ถ้วย ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง คุณรู้สึกแบบนี้จริงๆ คุณรู้สึกว่า ในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ตัวคุณเอง อยากที่จะไปแบบแฟร์ๆ เขา ให้5คุณก็ให้คืนไป5อะไรประมาณเนี้ย นะ คุณจะไม่คาดหวังแล้วก็ไม่กดดันกับความสัมพันธ์นี้อีกต่อไป คุณตั้งใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปแบบสบายๆ ไปแบบ ไม่คาดหวังมากมายนักอะ เอาแค่ว่าโอเค เราคุยกันแล้วเรามีความสุข คุณคุยกับคนนี้แล้วคุณสบายใจ ก็โอเค ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนคนนั้นนะคะ คนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคิดถึง เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาดูกันค่ะ ไพ่ Strength นะคะ ไพ่6เหรียญค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ และเป็นไพ่ควีนถือถ้วย ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนั้นที่คุณคิดถึง อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณค่ะ มีธาตุลม มิถุน ตุลกุม ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น เขาคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาค่อนข้างที่จะชอบ มีความชอบ มีความเอ็นดู มีความแบบ อยากดูแลเอาใจใส่อะ นึกออกปะ อยาก take care อยาก support อยากเอาใจใส่คุณ นะคะ มีความเอ็นดู มีความ เอ็นดูในที่นี้หมายถึงว่าแบบ น่ารัก น่าเอ็นดูนะคะ ไม่ใช่เอ็นดูแบบ สงสารนะ ไม่ใช่นะ นะคะ แล้วก็ตัวเขาเอง อยากดูแล อยากเอาใจใส่ อยากให้คุณมีความสุขนะคะ ตัวเขาเองมองความสัมพันธ์นี้อย่างรอบคอบนะคะ ไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้ มันไปเร็วจบเร็วอะ เขาไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะคะ เขายังอยากที่จะทำความรู้จักกันต่อไป โดยใช้ระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะเป็นไพ่ The Lover นะคะ ไพ่ Hierophant ค่ะ ไพ่ Judgment นะคะ และเป็นไพ่9ถ้วย ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ไม่มองว่าจะมีการเปิดใจพูดคุยนะคะ ในเรื่องราวของความคิดความรู้สึกต่อกัน อย่างตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็น่าจะมีโอกาสที่ดีที่จะได้ไปต่อในความสัมพันธ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เอาไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกเป็นไพ่9ไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ อัศวินถือถ้วย2ดาบ และเป็นไพ่6ไม้เท้า ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ไพ่บอกว่า ไม่ต้องรีบร้อนก็ได้นะคะ ไพ่บอกให้ใจเย็นๆในความสัมพันธ์เนาะ เพราะว่าทุกๆความสัมพันธ์นะคะ มันระยะทางระหว่างทางที่จะถึงเส้นชัยในความสัมพันธ์ หรือประสบผลสำเร็จในความรักความสัมพันธ์ มันย่อมมีอุปสรรคมากมายเข้ามา ทั้งอุปสรรคภายในจิตใจตัวเราและอุปสรรคที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราและเขานะคะ ดังนั้นไพ่บอกว่าไม่ต้องรีบร้อน ค่อยเป็นค่อยไป เกิดอุปสรรคเกิดปัญหาก็ค่อยๆแก้ไปนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ